นอนไป โคตรนิ่ง สบายครับแหละ มาเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ เด็กเอื้อนเอ้ยเด็กเอื้อนด้วยเด็กอ้วนนอนเหนียงแดงเลยดูดิ โอ้วันนี้ไม่มีคนอยู่เลยงั้นจะถ่ายรูปให้ขอบคุณครับ ดูดิไม่มีใครมาโอ้ได้ช็อตเนี้ยไปนะปูบิน ขอบคุณครับทุกคน เด็กอ้วน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากทุกคนนะครับ ผมเอาโทรศัพท์ไว้ข้างล่างผมมองไม่เห็นเดี๋ยวนะขอบคุณพี่ ดูปากดิทุกคนดูปาก ขอบคุณครับโอเค ทุกคนดู มุมบนมุมบน ใกล้นะเออนอนไปนอนไปไม่ทำอะไรหรอก ขอนั่งด้วย อันนี้ไม่ได้ซูมนะนี่คือแบบมานั่งใกล้เขาจริงๆเลยนะ ขอบคุณค่ะอุ้ยหูบินหูบิน เอ้ยอย่าขยับดิน้ำออก อะไรอะ เอาขาขึ้นมาเอาขานี้ขึ้นมาเร็ว เร็วเอาขานี้ขึ้นมา เร็วเอาขาขึ้นมาพาดดิ เร็วขอช็อตขาขึ้นมาพาดหน่อย เร็วเอาขาขึ้นมาพาดหน่อยเร็ว อืม แกล้งปะเนี่ยให้น้ำกระเด็นใส่ปะเนี่ยแกล้งปะเนี่ย แกล้งปะเนี่ยทำให้น้ำกระเด็นใส่เนี่ย ตั้งใจปะเนี่ย ทุกคนมีคนแกล้งผม